สวัสดีครับ พี่ประหลัดสวัสดีครับ แล้วอันนี้คือหมู่บ้านไหนครับ
บ้านมะกอกหมู่สิบเก้าครับ
บ้านมะกอกหมู่สิบเก้านะครับ
ก็เป็นปกติบ้านมะกอกจะมีห้าหมู่ ที่เรารับอยู่วัดนี่คือสี่หมู่
ห้าหมู่นี่คือบ้านเดียว
บ้านเดียว
ชื่อบ้านเดียว
ชื่อบ้านเดียวห้าหมู่บ้าน
บ้านใหญ่มาก
ใหญ่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหมู่ที่สิบเก้า
หมู่สิบเก้านะครับ
คือเขาไม่ไปเขาไปเขาไม่ไปรับรวมกันที่นู่น
อืม
ที่นู่นมีสี่หมู่รับ แต่นี่เขาแยกรับอีกเป็นหมู่
ครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากท่านปลัดอำเภอนะครับ
ปลัดอำเภอนะคะ
อันนี้คือบ้านมะกอกหมู่สิบเก้านะครับ ที่เรามาเป็นจุดที่สองนะครับ ทีม
คลิปนี้ขออนุญาตลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ดูนะครับภาพความประทับใจนะครับ ภาพความประทับใจ
เดี๋ยวขอขอรถเข้าหน่อยนะครับคุณยาย
หัวเอาถอยถอยเสียบใช่ไหม เดินหน้าหักมานี่หักมานี่ โอเคโอเค ครับเอา
น้ำเราน่าจะไม่พอโทรหา ใครสักคนหน่อย
อยู่ข้างหน้าเหรอครับ แอด แอดชิดกำลังมาพี่แอดชิดกำลังเอามา นี่นะครับเป็นของที่เอามามอบนะครับ ก็เอามารวมไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเราค่อยแจกจ่ายนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับแม่ๆครับ ทีมลุงพลมาจากบ้านกกอกนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้จะเข้าเนาะ จะเข้าลงทีวีอยู่กับบ้านกอกคือกันนี่ดิ
บ้านกอกไอ้มะกอกด้วยเนี่ย
นี่มันมะกอกค่ะ
อันนี้มะกอกนะครับเรามาจากกกอก
มาจากกกอก
เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ เดี๋ยวน้ำก็ลงนะแม่ นี่นะครับเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ อาชีพกำลังมายี่สิบ ก็เหลือถุงยางชีพนะครับ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ
โทรแจ้งอาทิตย์ยัง
อาชีพว่ากำลังมาด้วย
จักบาทแม่ลูกเอาออกจักบาทแม่ลูกว่า ใช่นั่นไม่หนีแม่แม่แม่มา เดี๋ยวทุกคนจ้า บอกแล้วว่า ให้ก้อนเนี่ยได้ยืมก้อนเนี่ยจ้า
อาสาสมัครของผู้นำหมู่บ้าน กล้องเรามีไหมกล้องเราอ่ะวางวางกล้องเรามีไหม โอ้ยจะไปเรียนกันของนิสัยไม่ดี ไม่เชื่อเลยเขาล่ะ
กรี๊ดลั่นหมู่บ้านนะครับตอนนี้
แล้วแล้วมาเข้าในหน้านะ โอเคโอเค แตก
ดูชิดเล่นน้ำนะครับ โอ้โหสายลุยครับสายลุยครับ น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วครับน้ำมาแล้ว ถอยเสียบถอยเสียบถอยเสียบ นี่ครับลุงตูมตามสเตชันนะครับ ถอยเสียบถอยเสียบ ไอ้เช็ดไอ้เช็ด ถอยเสียบเลยปะ ไอ้เช็ด ถอยเสียบ มาเลยมาเลยโยกมาเลย โยกมาโยกมา มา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  มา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  เออ โอ้ ครบแล้วนะครับยี่สิบแพ็คสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อีกจุดหนึ่งนะ
เดี๋ยวเราต่อเลยนะ พี่ยานำเลย
อาเรียอยู่หลังผม
ไปข้างหน้าเลยนะ เสร็จแล้วเนาะ พอดีเราจะไปต่ออีกสองที่สามที่เลย
คุยกับคนนิดนึงได้ไหม
สักหน่อยไหมลุงสักหน่อยไหม เอาสักหน่อยสักหน่อยนะครับ
ต้อนรับหน่อยค่ะ อสมมาด้านหลังอสมมาด้านหลังอสมมาด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังอยู่ด้านหลังเลย เร็ว เอ๊ แถมถ่ายเด้อ
บริจาคของเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวลุงพูดสักหน่อยครับ เงียบเงียบครับเงียบก่อนครับ
เงียบครับเงียบนิดนึงนะครับ เงียบนิดนึงนะครับเงียบ
ป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านทุกท่านนะครับผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะครับ
เอาเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวแทน
ครับ
กล่าวคำขอบคุณลุงพลดีไหม
ผู้ใหญ่บ้านตัวแทนครับ
บ้านมะกอกหมู่ที่สิบเก้าขอขอบคุณป้าแตนมากค่ะ
อ่ะตบมืออีกครั้งหนึ่งครับตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ให้ให้ให้แม่
อ่าผูกผูกผูกผ้าขาวมาผูกผ้าขาวมา โอ้ได้กระเป๋า โอ้ขอบคุณมากนะครับเป็นภาพที่น่ารักมากนะครับ สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะไปต่อนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ